ตอนประยุทธ์อยู่ขายของขับรถขับลาหาเงินกันรายวันกันแบบโอ้โหเงิน แม้กระทั่งโควิดก็ยังอยู่รอดนะนี่ไม่มีวิกฤตอะไรเลยแต่มีนายกมาแล้วสามเดือน มีผู้ว่ากทมมาแล้วหนึ่งปีกว่า ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยสักอย่างเดียว <laughs> ดูคำว่าถดถอยคุณรู้แล้วหรือยังมันคืออะไรดูนายกคนนี้แล้วกันนี่แหละประเทศชาติจะถดถอยของจริง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ บุญรวีมาทำหน้าที่เป็นปากเสียงประชาชนเหมือนเดิม เอาอะไรต่อมีอะไรที่น่าสนใจมาคุยให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกันครับ คืออย่างนี้เรื่องของข่าวคราว เรื่องของข่าวคราว ว่าอะไรมันจะเป็นข่าวได้อะไรมันจะเป็นข่าวไม่ได้ หมากัดคนมันไม่เป็นข่าวหรอกครับ มีเป็นข่าวไหมหมากัดคน หมาก็หมากัดกันเป็นข่าวไหมมันไม่เป็นข่าวใช่ไหม เออ แล้วคนกัดหมาเอออย่างนี้คนกัดหมาเป็นข่าว แล้วคนกัดกับคน มันก็เป็นข่าวครับ วันนี้มีข่าวคนกัดกับคนครับ ควันออกหูเลย คนอย่างเฉลิมไม่ยอมแน่นอนครับ ประกาศตัดขาดจากทักษิณ ถามว่าทำไมพี่เหลิมบอกอ้าวก็มันด่ากูลับหลัง ผมบอกเฮ้ยขนาดนอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาล แล้วก็ผ่าตัดยังมีฤทธิ์มีเดชขนาดนั้นเชียวแล้ววะ เขาบอกโอ้โหฤทธิ์ใหญ่ฤทธิ์มากฤทธิ์โอ้โหใหญ่ครับประเทศเลย ทักษิณชินวัตรฤทธิ์ใหญ่ครับประเทศ เฉลิมอยู่บำรุงคราวนี้เป็นสส แบบบัญชีรายชื่อ แต่ตัวเองไม่ action ไม่แสดง ไม่แสดงออกอะไรทั้งนั้นนั่งเฉยๆในขณะที่ลูกชายสอบตก แพ้พรรคก้าวไกล แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนหนุ่ม โอกาสจะมี ผมเป็นหมอดูให้ก็ได้ คุณวันอยู่บำรุง ผมเป็นหมอดูให้ก็ได้ ว่ายังไงจริงไม่เกินหกเดือนนี้คุณต้องเป็นสสแน่นอน ถามทำไมต้องเป็นสสไม่คุณก็รู้อยู่แล้วว่าทำไมคุณจะต้องกลับมาเป็นสส เอางี้ก็แล้วกัน หมองั้นก้าวไกลก็ตกสิ มันจะเกิดอะไรขึ้น ในเร็วๆนี้มันจะเกิดพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน จำผมไว้ก็แล้วกัน ทีนี้ ป๋าเหลิมเขาว่าไง กรณีที่มีรายงานข่าวระบุว่า นายทักษิณอดีตนายกเนี่ย พูดแบบใหญ่โตว่า ผมเป็นคนกวนโอย ไอ้กวนโอยเนี่ยเขาบอกเป็นคนกวนโอยทั้งพ่อทั้งลูก ไอ้กวนโอยเนี่ย มันเป็นภาษาลูกทุ่งภาษาชาวบ้าน ถ้าพูดกันตรงๆว่ากวนตีนไง นี่นี่นี่แบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะไม่ได้หยาบคาย เฮ้ยทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยมันกวนตีนจังคือกวนโอย นะก็เลยทำให้ไม่ได้ตำแหน่ง คุณเฉลิม ป๋าเหลิมบอกว่า คุณเข้าใจผิด ผมไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับคุณผมมีความสุข พูดอะไรให้ระมัดระวังบ้าง คุณใหญ่โตได้ในพรรคของคุณ คุณแน่จริงไล่ออกผมสิ ป๋าเหลิมก็บอกว่ามันทำให้ผมเนี่ย นึกถึงการแก้คดีแปดคดีให้คุณแล้ว ผมคิดว่าคุณเนี่ยจะเปลี่ยนนิสัย แล้วเวลาใช้คำพูดถึงผมเนี่ยอย่าเอ่ยมือเอ่ยเท้ามันไม่สุภาพ และผมก็มีมือมีเท้าที่จะเอ่ยถึงคุณเหมือนกัน ผมจะหันหลังให้คุณตลอดชีวิตนะทักษิณ ที่พูดมาทั้งหมดถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตที่ผ่านมา ผมไม่ได้สนิทกับครอบครัวนายทักษิณ ผมสนิทเพียงนายทักษิณและคุณหญิงพจมานเท่านั้น แต่หลังจากนี้คงไม่มีอะไรต้องพูดถึงกันอีกแล้วมันสายเกินไปแล้ว นี่คือเฉลิมอยู่บำรุง ออกมาประกาศ ออกมาประกาศกล้าวเลยครับ ว่างานนี้ไม่คบค้าสมาคม ไม่คบค้าสมาคมหันหลังให้กันและกัน หันหลังให้กันและกันอ้าว นี่ก็คือข่าว คนกัดคน มันก็เป็นข่าวและยิ่งเป็นคนดัง ยิ่งเป็นคนดัง วันนี้พี่น้องทั้งหลาย ผมจำเป็นต้องขึ้นหัวรายการอย่างนี้ เพื่อลำลึกถึงคนที่เสียชีวิต มาฝากชีวิตไว้ที่เมืองไทย อย่างที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ มันไม่น่าจะเกิดขึ้น ทิ้งลูกฝาแฝดไว้สองคน แม่ต้องโดนยิงกลางห้างดัง ที่สยามสแควร์ ผมจะเล่าให้ฟังหลายท่านรู้แล้ว แต่ผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนิดเดียวเท่านั้นแหละครับว่าการกราดยิงที่พารากอนสยามสแควร์เนี่ย เขาไปค้นบ้านไอ้เด็กสิบสี่ขวบที่เป็นมือยิง เขาใช้บีบีกันแต่กระสุนเพียบเลยครับ เด็กอายุสิบสี่ ที่เขาบอกว่าสติไม่ดีไม่ใช่สติดีครับ กราดยิงที่ห้างพารากอน แล้วก็ไอ้คนก่อเหตุที่ไอ้เด็กอายุสิบสี่เนี่ย นะเข้าไปในห้างเริ่มยิงตั้งแต่ชั้น เอ็ม ไปยันชั้นสอง ก่อนที่จะถูกควบคุมตัว ได้ที่ชั้นสาม ขณะที่เจ้าหน้าที่ไปค้นบ้านผู้ก่อเหตุโอ้โห พบไอ้ปืนบีบีกันกระสุน เอ็ม สิบหก กระสุนปืนลูกซองกระสุนปืนขนาดเก้ามมเพียบเลยครับ เพียบเลยครับ เหตุเกิดเมื่อวานซืนนี้อย่างเรารู้กันอยู่ซึ่งเป็นเหตุสลด ที่มีคนร้ายใช้อาวุธอาวุธปืนยิงกราดในห้างสรรพสินค้าพารากอน ทำให้ประชาชนที่กำลังจับจ่ายใช้สอยซื้อของต่างๆวิ่งหนีตายกันอลหม่านจ้าละวาน แล้วทำให้คนเสียชีวิตสามรายบาดเจ็บสี่ราย ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปจับกุมผู้ก่อเหตุไว้ได้ภายในร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งไอ้คนก่อเหตุ อายุแค่สิบสี่ และยังพบอาวุธอาวุธปืนสั้น automatic สิบเก้า เอ่อเอ่อ automatic เอ่อกล็อกสิบเก้าขนาดแปดมิลลิเมตร หลังเหตุการณ์สงบครับ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคือพลตำรวจตรีนพสินก็สั่งให้ชุดสืบสวนดำเนินการตรวจสอบ กล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุที่เขากราดยิงในห้างสยามพารากอน ก็พบ ไทม์ไลน์อย่างนี้ครับ คือสามโมงประมาณสามโมงสามสิบห้าบ่าย สิบห้านาฬิกาสามสิบห้า เข้าห้างพารากอนทาง บี ที เอส ทาง ประตูสอง พอมา สิบห้านาฬิกาสี่สิบมันก็ไปเดินบริเวณชั้น เอ็ม สะพายกระเป๋าเป้เข้ามา พอมา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสอง ตอนบ่ายนะ เดินเข้าห้องน้ำชั้น เอ็ม ข้างร้านหลุย ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นครับ พอ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีมันเริ่มยิงในห้องน้ำและก็หน้าห้องน้ำครับ พอมา สี่โมงสิบเอ็ดนาทีเริ่มเดินกราดแม่งยิงปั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 ง เริ่มกราดยิงที่ชั้น เอ็ม พอ สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีตำรวจสน.ปทุมวันรับแจ้งยิงกันบริเวณชั้น เอ็ม สยามพารากอน พอมาบ่ายโมง ยี่สิบห้านาทีสิบ สิบหกยี่สิบห้า มันลงมากราดยิงชั้นสอง สิบหกนาฬิกายี่สิบแปดเดินขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นสามครับ ไปกราดยิงที่ชั้นสาม ยิงกราด ไม่ไม่เว้นแม้หน้าอินหน้าพรหม พอมา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีตำรวจก็จับกุมตัวได้ที่ชั้นสาม จับกุมตัวได้ที่ชั้นสามครับ นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามที่ผ่านมา เรื่องข่าวอย่างนี้มันแพร่กระจายไปทั่วโลก ทั้งอินเทอร์เน็ต ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook และโดยเฉพาะ TikTok เป็นของเมืองจีนมันก็กระจายไปทั่วเมืองจีน แล้วจะเอาหน้าไปไว้ไหน รัฐบาลจะเอาหน้าไปไว้ไหนไม่ใช่เพียงแต่ขอโทษและจบกัน ไม่ใช่เพียงไปขอโทษทูตพม่าที่มีคนพม่าตาย ไม่ใช่เพียงแต่ขอโทษโทษทูตเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นไอ้ไอ้ไอ้จีน ไม่ใช่เพียงแต่ขอโทษเอกอัครราชทูตจีนและจบการไม่ใช่ แต่ความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นน่ะจะชดใช้เขายังไง นักท่องเที่ยวที่เขาหวาดผวากันมากมายเนี่ย มากมายครับ จนเวลานี้ผมได้เช็คไป ทาง เมืองจีนหลายมณฑลด้วยกัน ปรากฏว่าหลายมณฑลที่เตรียมจะเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนะครับ ได้ยุติ การเดินทางของบริษัททัวร์ที่มีการจองไว้หลายแห่งคือยกเลิก การเที่ยวเมืองไทย คือคนจีนเขากลัวตาขาวเลยครับ ฉะนั้นทัวร์จีนเนี่ยชะงัก เขาบอกว่ากรุงเทพอันตราย แต่จริงๆแล้วมันไม่อันตรายถึงขนาดนั้น มันเป็นความบังเอิญ ที่เจอมนุษย์พันประหลาดพวกนี้ ซึ่งมันไร้ซึ่งศีลธรรม มันไร้ซึ่งศีลธรรมถามทำไมเด็กอายุสิบสี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรมันรู้หมดแล้ว แต่การศึกษาในโรงเรียนเนี่ยเขาไม่ได้สอนเรื่องจริยธรรมไม่สอนเรื่องศีลธรรมไม่สอนเรื่องประเพณีไม่ได้สอนเรื่องประวัติศาสตร์ว่าเรามีโคตรเหง้าศักราชมาจากไหน เขายกเลิกหมด สมัยจาตุรนต์ฉายแสงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยกเลิกพวกนี้หมดครับ จนทำให้เด็กไทยไม่รู้จักสถาบันของชาติ ไม่รู้จักความสำคัญขององค์พระมหากษัตริย์ ไม่รู้ความเป็นมาไม่รู้จักพระเจ้ารามคำแหงไม่รู้จักพระเจ้า พระนเรศวรมหาราชไม่รู้จักพระเจ้าตากสินมหาราช นี่คือเมืองไทยครับ เมืองไทยที่ตัดการศึกษาพวกนี้ออกไป การจัดรัฐบาลใหม่ เศรษฐาจัดดูสิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเอาตำรวจมาเป็น เขาใช้ชีวิตตำรวจมาทั้งชีวิต เขาไม่ได้รู้เรื่องการบริหารการศึกษาเลย นะเอาคนที่ปลูกกัญชามาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย แล้วก็รัฐมนตรีช่วย นะก็เอาเจ้าพ่อเจ้าพ่อในทางดีนะมาเป็นรัฐมนตรีช่วย นะ ก็ผมก็อวยพรเขาอยู่แล้ว ว่าเขาปราบเจ้าพงเจ้าพ่อทั้งหลายที่ มันใช้อำนาจเด็ดขาด แล้วก็เอาพี่แป้ง เก่งเรื่องแป้งมาเป็นรัฐมนตรีเกษตร อย่างนี้เป็นต้น นะ อย่างนี้เป็นต้น แล้วยังมีอีกหลายรัฐมนตรีที่ผิดฝาผิดฝั่ง นะเอาคนเชียร์รำวงมีคนเขานินทาเอาคนเชียร์รำวงเป็นครู นะเป็นอาจารย์สอนหนังสือมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พอมานั่งในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแป๊บ ทำไงครับคนถามเรื่องเรือเรือเรือดำน้ำ ของกองทัพเรือบอกเฮ้ยไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมเจรจาเองถามว่าเอาไงครับท่าน ผมจะเอาเรือดำน้ำไปแลกกับปุ๋ย เอาปุ๋ยมาช่วยเกษตรกรที่สารคามหรือเปล่า ปรากฏว่าเวลานี้เงียบเลยเพราะกองทัพเรือเขา เขาเขาจบแล้ว นะสัญญาบอกจะเอาเครื่องยนต์จากเยอรมันจีนบอกเอาที่จีนก็แล้วกัน นะซึ่งมันผิดสเปค นะแล้วรัฐมนตรีว่าการว่าการกระทรวงกลาโหมก็แบะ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 ใบแดกนี่ผมยกตัวอย่างสั้นๆง่ายๆไม่ต้องไปนินทาอะไรกันยาวเหยียด นะแต่สิ่งที่เป็นห่วงก็คือการใช้อาวุธในประเทศไทย มันมีบ้านมีปืนมีบ้านกันทุกบ้าน นะทุกบ้านมีปืน ทุกบ้านมีอาวุธ แทบทุกบ้านนะครับที่มีอาวุธ นี่คือเมืองไทยครับ ไปดูมาเลเซียสิ คุณเอาเข้าไปไม่ได้เลยแขวนคอลูกเดียวเขาไม่ได้ฉีดยาตายนะเขาแขวนคอลูกเดียว หลายสิบปีมาแล้วพรรคพวกผมเป็นทนายความ เขาชอบติดปืนในกระเป๋าสมัยก่อนเขาเรียกกระเป๋าเจมส์บอนด์ใช่ไหม นะเป็นทนายความก็มีทั้งโจทก์มีทั้งจำเลยมีทั้งคนเกลียดและคนไม่เกลียด วันหนึ่งเขาเข้ามาเลเซีย เขาก็ลืมครับ ลืมเอาเสื้อผ้ายัดใส่ในกระเป๋าเจมส์บอนด์ แล้วก็อีกหิ้วกระเป๋าเพื่อจะไปธุระที่มาเลเซีย ถูกจับได้ว่าในกระเป๋ามีปืนมีอาวุธ เท่านั้นแหละครับ เป็นข่าวใหญ่ เมื่อหลายสิบปีก่อน ว่างานนี้โดนแขวนคอแน่ เสร็จแล้วขอให้รัฐบาลไทยเจรจารัฐบาลไทยเขาไม่กล้าไปเจรจาเพราะเป็นกฎหมายเขาในที่สุดเขาก็ถูกแขวนคอ ลากตัวขึ้นไปแขวนแล้วก็ แล้วก็ใช้มีดตัดชึ่ง กระเด็นไปเลยครับ มาเลเซียโทษแรงมากสิงคโปร์โทษแรงมาก ฉะนั้นอุบัติเหตุในบ้านเขาเนี่ยอย่างเก่งก็แค่แทงกัน ใช้ปืนไม่ค่อยมีหรอกครับ ในหลายประเทศในออสเตรเลียในนิวซีแลนด์ในญี่ปุ่น ไม่มีแล้วครับ ปืนเกลื่อนหมดในเมืองไทย ทีนี้ทำไงหลายคนมาเอาแล้วบุญรวี มึงมาด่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 ารัฐบาลนี้จังแซะจังเอาแล้วมึงเก่งจริงมาเป็นนายกสิ มันเป็นได้ไหมล่ะ เอออยากเป็นเหมือนกันนะเป็นได้ไหมล่ะ ไม่ใช่คุยโมโอ้อวดเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแต่มันเป็นไม่ได้ก็ขอวิพากษ์วิจารณ์ไปก่อน วิธีการทำได้ทำไมจะทำไม่ได้ ประกาศเลย รัฐบาลประกาศใครมีปืนทั้งหมดทั้งถูกใบอนุญาตและไม่ถูกใบอนุญาตได้รับใบอนุญาตหรือไม่รับใบอนุญาต นะให้เอามาคืนก่อน ให้เอามาคืน ถึงแม้จะมีใบอนุญาตไปแล้วยกเลิกให้หมด เอามาคืนภายในหกสิบวันเก้าสิบวัน จะไม่มีโทษปืนเถื่อนก็เอามานะกวาดล้างให้หมดเอามาคืนให้หมด เอามาคืนให้หมดและไม่มีใบอนุญาตไม่ทำใบอนุญาต ให้กับ ให้กับประชาชนที่พกปืนอีกต่อไป ให้กับใครครับ ให้กับตำรวจ ให้กับเจ้าหน้าที่รัฐทหารหรือให้กับ ผู้ที่ดูแลเรื่องของความปลอดภัยและทรัพย์สิน แม้กระทั่งยามก็ไม่ต้องไปให้ เอาแล้วทำไงเวลาเขามาปล้นก็มันไม่มีแล้วใครจะปล้น คุณมีปืนเนี่ยโทษเอาโทษให้หนักประหารชีวิตอย่างเดียว ทำแบบมาเลเซียทำแบบสิงคโปร์ทำแบบออสเตรเลียนิวซีแลนด์ นะแล้วปืนมันจะหายไปจากประเทศ นะ ถ้าคุณมีเหรอคุณมีก็โทษหนักประหารชีวิตอย่างเดียว แต่ตอนแรก สามเดือนแรกคุณอนุญาตให้เขาเอามาคืนให้หมด โดยไม่มีโทษ ทำอย่างนี้กันไหมล่ะ แล้วจะได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัย ไปโทษเขาไม่ได้ที่ทัวร์เขาเนี่ยบริษัททัวร์จีนที่เขาแห่ยกเลิกเนี่ย มันอาจจะยกเลิกระยะหนึ่งเท่านั้นแต่ต่อไปเนี่ยอาจจะ อาจจะแห่กันเข้ามาเพราะไทยเนี่ย มันเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวผมถึงบอกไง เครื่องยนต์เศรษฐกิจที่จะเอาเงินเข้าประเทศไทยได้เนี่ยมีสองเครื่องยนต์เท่านั้น สองเครื่องยนต์เท่านั้นคือหนึ่ง เครื่องยนต์ในการส่งออก เวลานี้เครื่องยนต์ในการส่งออกมันมัน มันเจ๊งบงไปแล้วครับ มันไม่สามารถจะส่งออกสู้ประเทศข้างบ้านได้การส่งออกเป็นอันดับหนึ่งคือพวกอิเล็กทรอนิกส์ เรื่องพืชการเกษตรข้าวยางพาราอะไรต่างๆนี่ไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดถึงเราด้อยค่ามาก เราไม่สามารถการส่งได้ส่งออกได้ จนกระทั่งเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีนิดเขาก็บอกว่าจะต้องทำการส่งออกจะต้องเป็นเซลล์ของประเทศคือผมพูดไว้ก่อนแล้วไง ผมพูดไว้ก่อนแล้วไง นะ พูดไว้ก่อนแล้วมันจะเอาเงินเข้าประเทศได้ นะเหมือนกับสมัยทักษิณโอท็อปเต็มไปหมดใครไปต่างประเทศจะเห็น ผมเนี่ยเป็นเซียน ในการที่ออกมาตรวจสอบเรื่องนี้ เคยเล่าให้ฟังไปต่างประเทศผมโยนกระเป๋าเข้าโรงแรมเวลาเครื่องบินไปถึง ไม่ว่าจะไปในแคนาดาในอเมริกาหรือในยุโรป เสร็จแล้วผมไปไหน ผมไปคนเดียวนั่งแท็กซี่ปังผมบอกว่าเฮ้ยไปไชน่าทาวน์ผมจะไปเดินดูสินค้าไทย โอ้โหชื่นใจมากแต่ก่อนมีแต่โอท็อปมีสินค้าวิสาหกิจชุมชนพอมาระยะหลังไม่มีแล้วหลังจากเรายึดอำนาจไปเขาเก็บทิ้งหมดเขาเก็บเข้าหลังร้านหมด คือเราเสียเปรียบอย่างนี้มาเป็นเวลาเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับที่เราไม่มีสินค้า จากโอท็อปสินค้าจากวิสาหกิจชุมชน ส่วนสินค้าเกษตรเราก็ไปขายแข่งกับเยอะขายแข่งกับเวียดนามขายแข่งกับจีนขายแข่งกับอินเดียโดยเฉพาะข้าว เราไปขายแข่งเขาเราสู้เขาไม่ได้ ราคาเขาสู้เขาไม่ได้เขาถูกกว่าเราเพราะอะไรเพราะต้นทุนเขาต่ำกว่าเรา นี่คือสินค้าเกษตรซึ่งเป็นเครื่องยนต์อีกเครื่องยนต์หนึ่งที่จะนำเงินเข้าประเทศเมื่อมันไม่สามารถจะนำเงินเข้าประเทศได้มากมายก่ายกอง เราก็หวังการท่องเที่ยวนี่แหละครับที่นายก เขาลดค่าวีซ่าคือเขาไม่เก็บค่าวีซ่าคนจีน นะสักขาสถานเขาไม่ไม่เก็บค่าวีซ่า ก็มีคนจีนเข้ามาถึงจะเก็บค่าวีซ่าก็มีคนจีนแห่เข้ามามันไม่กี่ตังค์ เขาอยากมาเที่ยวเมืองไทยแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย ถามว่าเขาก็ท้อถอยเขาก็กลัวครับ แล้วยิ่งเขากลัวมาก่อนแล้วอย่างที่ผมเล่าให้ฟังวันก่อนเนี่ย ผมเล่าให้ฟังวันก่อนเนี่ย ความเชื่อมั่นทางด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวชาวจีนต่อประเทศไทย ตามที่มีข่าวเล่าลือในเชิงลบ นะมันมีเชิงลบมาตลอดตั้งแต่ยิง เอ่อตั้งแต่ ตำรวจยิงตำรวจ ตำรวจยิงตำรวจที่นครปฐมเห็นไหม มันก็ดังไปทั่วโลก มันเป็นข่าวในเชิงลบในประเทศไทยซึ่งแพร่หลายกระจายอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียของจีน เขาก็ระวังสิครับระวังการเดินทางมาประเทศไทย นะ แล้วก็ นอกจากกลัวถูกจับ ใครจับก็จับกันเองไง ไอ้โจรสีเทาไอ้พวกกลุ่มสีเทาเห็นโอ้โหยายนี่ สงสัยรวยแม่งจับลากขึ้นรถตู้ไปอะไรค่าถ่ายมีบ่อยอย่างนี้มีบ่อยคือจีนจับจีนกันเอง นะจับคนรวยที่มาเที่ยวเมืองไทยเขาก็กลัว เขาก็กลัวเพราะว่า ไอ้พวกโจรสีเทาเส้นมันดีมีอะไรมันก็จ่าย มันถึงพัง เขาเรียกอ้าอ้าอ้าขาผวาปีกอยู่ในเวลานี้ ตั้งแต่ไอ้ตู้เฮามาเนี่ยดูสิข่าวคืบหน้าไปไงเงียบฉี่เลย แล้วยังมีอีกหลายตู้นะครับ มันไม่สนใจมันซื้อหมู่บ้านใหญ่ๆทำไมล่ะเส้นกูดีเนี่ยเจ้าของหมู่บ้านกูเนี่ยเป็นถึงนายกรัฐมนตรีเจ้าของหมู่บ้านกูเนี่ย เป็นถึงอะไรเป็นถึงรองประธานยุทธศาสตร์เป็นถึงหัวหน้าพรรคเพื่อไทย อ่าก็กูซื้อหมู่บ้านเขาอ่ะ อ่ามันบอกว่าเส้นมันดีอ่ะอ่ามันบอกผมอย่างเงี้ย อ่าอ่าแล้วแล้วทีนี้ล่าสุดเนี่ย ประกอบกับมันมีหนังครับ มันมีหนังเรื่องดังๆของจีนเนี่ยสองเรื่อง ไอ้ตรงเนี้ยมันส่งผลต่อทัศนคติของชาวจีนที่มี ที่มีกับจุดหมายปลายทางในด้านการท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชีย เพราะอะไรครับเพราะเนื้อหา มันเป็นเนื้อหา มันเป็นเรื่องราวของคดีอาชญากรรมในอาเซียนหรือในประเทศไทย ผมเล่าไว้วันก่อนเป็นหนังดังในเมืองจีน เรื่องแรกก็คือเรื่อง คือเรื่อง Lost in the Star Lost in the Star ชื่อเรื่องภาษาไทยก็คือเมียผมหายในหมู่ดาว Lost in the Star เมียผมหายในหมู่ดาว โอ้โหมันสร้างรายได้ สามพันห้าร้อย ล้านหยวนครับ สามพันห้าร้อย ล้านหยวนเอาห้าบาทคูณไป เป็นเงินเท่าไหร่ครับ มันฉายในเมืองจีนได้เงินถึง ได้เงินถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทนี่จะเป็นเงินไทยอัตราแลกเปลี่ยนห้าบาทคูณไปสิ นี่เรื่องแรกเมียผมหาย ในหมู่ดวงดาว เรื่องอีกเรื่องหนึ่งดังเหมือนกัน นะ The Morbid The Morbid สร้างรายได้ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านหยวนนะครับ เอาห้าบาทคูณไป มันได้เงินเฉพาะหนังเรื่องนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท สองเรื่องเนี่ยมันได้เงินไปเกือบ เกือบ สี่หมื่น ล้านบาทครับ เพราะมันเป็นหนังดัง ฉะนั้น เมื่อหนังพวกนี้มันฉายในเมืองจีนมันก็ทำให้คนจีนอินกับหนัง นะมีอารมณ์เข้ากับหนังว่าเฮ้ยทำไมในเอเชียในในประเทศต่างๆมันเป็นอย่างนี้โดยเฉพาะในประเทศไทยเฮ้ยทำไมมันร้ายอย่างนี้มีแต่ผู้ร้ายมีแต่โจรมีแต่นักเรียกค่าไถ่ มีแต่ตำรวจยิงตำรวจขนาดตำรวจมันกลัวตำรวจเอ้ยขนาด ขนาดโจรมันกลัวตำรวจในนี้มันไม่กลัวตำรวจขนาดตำรวจก็ตำรวจยังไม่กลัวกันเลยมันยังยิงกันเลย นะขนาดเด็กอายุสิบสี่มันเดินตามห้างพกปืนหลามันนึกจะยิงปังปังปังมันก็ยิง เนี่ยแล้วคนที่เขาอยู่เมืองนอกเนี่ยเขาไม่ได้มารู้เรื่องของเมืองไทย ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเมืองไทย เขาก็คิดพรรณนาไป มโนไปต่างๆนานาทำให้กลัวเมืองไทยครับ ความเชื่อมั่นมันก็หดไป เมื่อความเชื่อมั่นมันหดไปมันก็กระทบต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยครับพี่น้อง นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในบ้านเรา ฉะนั้นอยู่ที่รัฐบาลคุณมาเป็นรัฐบาล คุณมาเป็นผู้บริหารประเทศ คุณก็ต้องมีมาตรการอะไรบางอย่างในการควบคุมปืน มีมาตรการอะไรบางอย่างในการสั่งสอนเยาวชนให้นึกถึง นะให้นึกถึงจริยธรรม ศีลธรรมมโนธรรม ถ้าเด็กพวกนี้ไม่มีศีลธรรมอยู่ในใจนึกจะฆ่าใครนึกจะยิงใครมันทำได้ทั้งนั้น มันหลุดโลกกันทั้งนั้น หลุดโลกเพราะ มันไม่กลัวอะไรเลยมันไม่มีประสบการณ์อะไรเลย นะแล้วไม่รู้อนาคตอนางอไม่ได้คิดถึงอะไรเลยพ่อแม่ก็เอาแต่ทำงานเช้าไปเย็นกลับไปทำงานทั้งพ่อทั้งแม่ทิ้งลูกไว้ลูกก็ดูแต่ไอ้หนังบ้าบอคอแตกดูแต่การ์ตูนมันยิงกันปัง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 กูก็ติดใจบ้างแล้วปืนพวกนี้สั่งได้ทาง ทาง online ครับ นี่มันถึงขนาดนี้เลยครับ ถึงขนาดนี้ที่ผมจำเป็นต้องเอาเรื่องนี้มาพูดมาบ่นให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน เพราะถ้าปล่อยไปอย่างนี้มันไม่มีอะไรเหลือหรอครับ มันไม่มีอะไรเหลือหรอ มันมีแต่ปัญหาที่จะเกิดขึ้น มันมีแต่ปัญหาที่จะเพิ่มวันนี้เกิดขึ้นเท่านี้ แต่พรุ่งนี้ไม่รู้จะเกิดขึ้นอีกเท่าไหร่ นะแล้วมันกระทบต่อการท่องเที่ยวเพราะข่าวพวกนี้ มันเล็ดลอดไปไกลมากครับ มันเล็ดลอดไปไกล มันไปไกลระดับโลกเลยครับพี่น้องทั้งหลาย เอา นี่ก็เอามา เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับรัฐบาลชุดนี้ว่าคุณจะแก้ปัญหาความปลอดภัยได้อย่างไร ถ้าคุณแก้ปัญหาความปลอดภัยไม่ได้ไม่ต้องไปหวังครับ ว่าเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมันจะดีขึ้นเหมือนกับเราที่เราคาดหวังไว้เหมือนกับที่พวกเราหวังไว้ว่า เราจะได้หาเงินจากการท่องเที่ยวมาชดเชยอันอื่น นี่ก็เป็นเรื่องที่เอามาบ่นเอามาร้องแรกแหกกระเชอมาเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชนครับ อ้าวด้วยความขอบพระคุณ วันนี้วันศุกร์แต่ไม่เป็นอุปสรรค สำหรับการที่ท่านที่จะสั่ง เบต้าวัน เบต้าวัน นี่เบต้าวันครับ จากผลิตภัณฑ์ สารสกัดจากยีสต์ขนมปังจากสหรัฐอเมริกาสั่งเข้ามาให้โรงงานที่เขามีระดับ จี เอ็ม พี ใส่แคปซูลอย่างดี ขวดหนึ่งมีหกสิบเม็ด แล้วอ้าวรับประทานแล้วเป็นยังไง สารสกัดจากเบต้ากลูแคน ซึ่งผลการวิจัยของมหาลัยหลายแห่งยอมรับมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกฮะอย่างฮาร์วาร์ด เขาก็ยอมรับในผลการวิจัยว่ามันสามารถสร้างภูมิต้านทานให้เราได้ ในขณะเดียวกันมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตคือ killer cell อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด เชื้อราไวรัสปรสิต และเชื้ออื่นมันฆ่าทิ้งหมดครับ นี่คือคุณสมบัติของเบต้ากลูแคน ส่วนยี่ห้อที่ผมขายอยู่สิบปีแล้วนะครับได้รับอนุญาตจากอย.และได้รับอนุญาตมีใบอนุญาตคอที่เขาเรียกว่าใบอนุญาตโฆษณา ให้ออกมาบอกกล่าวกับพี่น้องทั้งหลายได้ นั่นก็คือความสำเร็จของศูนย์สุขภาพเบต้าวันที่ขายไปทั่วประเทศทาง online และขายในต่างประเทศ นี่รูปร่างเป็นอย่างนี้อย่างอื่นของปลอมนะ ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด แล้วรีบส่งไม่ต้องพูดกันมากหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอจดรายรีบจดไปจดไม่ทันก็เปิดใหม่เปิดรายการนี้ใหม่แล้วก็จดไว้ นะแนะนำพรรคพวกเพื่อนฝูงไปใครที่เป็นสมาชิกเก่าๆ ก็อย่าให้มันขาดอย่าให้มันขาดอย่าให้มันขาดช่วงนะฮะ ร่างกายกำลังดีและก็ทั้งครอบครัวเด็กสองขวบสามขวบทานได้ทั้งนั้น ดื่มนมอยู่ก็แกะแคปซูลทิ้งแล้วก็ใส่ไปในนมเขย่าเขย่าเขย่าให้ลูกหลานได้รับประทานคนสูงอายุนี่มันช่วยให้ท่านชะลอวัยครับเขาเรียกศาสตร์ชะลอวัยศาสตร์ชะลอวัยซึ่งศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิจิตรบุญญาโหตระได้มาเขียนหนังสือเล่มนี้แล้วมีเกี่ยวกับเรื่องเบต้ากลูแคนในนี้ นะคุณหมอบอกว่าเป็นศาสตร์ชะลอวัยเลยชะละอ่า เอาก็บอกกล่าวกันนะครับสำหรับท่านทั้งหลายที่เข้ามาชมรายการล่องแรกแหกกระเชอข่าวทะลุไมค์และก็เป็นรายการที่กระผมทำหน้าที่ เป็นตัวแทนของพี่น้องทั้งหลายในฐานะ หัวหน้าพรรครวมใจไทยซึ่ง ผมทำหน้าที่เป็นปากเสียงประชาชน เพราะลาออกจากสื่อมวลชนแล้วไง ฉะนั้นผมต้องต้องทำหน้าที่เป็นปากเสียงประชาชน เดินหน้าไป จะอยู่นอกสภาหรือในสภาอะไรไม่สำคัญ แต่รายการนี้จะอยู่จนชั่วฟ้าดินสลายว่างั้นเถอะไม่ไปไหนแล้วครับ ผมรักรายการนี้มากกว่าเป็นสสเอามาแลกผมก็ไม่เอา นะให้ไปเป็นสสผมบอกผมไม่เอา นะผมขอเป็นอย่างนี้ถ้าให้ผมเป็นสสแล้วให้ผมเลิกรายการนี้ผมไม่เอา นะแต่ผมจะเอารายการนี้ทำรายการนี้ นะจนชั่วฟ้าดินจะสลายจนชีวิตจะหาไม่ ฉะนั้นใครบอกว่าเฮ้ยไปอิจฉาเขานู่นนี่นั่นอยากเป็นไม่อยากหรอกครับ แต่อยากจะทำหน้าที่เพื่อรับใช้ประชาชนถ้ามันทำได้ นะถ้ามันทำได้ทำสองอย่างได้ก็เอาแต่ถ้ามันทำไม่ได้ผมก็จะเลือก เลือกข่าวทะลุไมค์ครับ เพราะมันสามารถจะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนได้วันละเป็นแสนวิว จากหลายแพลตฟอร์มด้วยกัน คนเข้ามาดู เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ผมก็ชื่นใจแล้วที่ท่านให้ความไว้วางใจกับผมมาห้าปี จนทำให้ยอดวิวทะลุร้อยล้านขึ้นไปแล้ว กราบขอบพระคุณจริงๆครับ เอาละครับถือโอกาสลาไปก่อนแล้วก็พรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ